การสร้างไว้วางใจให้กับทุก partner ที่อยู่กับเรานะคะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วเราก็ต้องมีเป้าหมายและสื่อสารเป้าหมายของเราให้ชัดเจน
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยเมื่อต่อให้ทุกอย่างชัดเจนแล้วเราจะมีอะไรเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เราต้องรู้จักเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวอยู่สม่ำเสมอ
อือฮึ
อันนี้ก็เป็น 3 อย่างค่ะ
The Top Secret วันนี้ค่ะมาถึงผู้บริหารหญิงคนเก่งอีกหนึ่งท่านนะคะกับบริษัท SYNEX ประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะต้องบอกว่าวันนี้ค่ะมีโอกาสแบบ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าคุณสุธิดายุ่งมากแต่ก็ให้เกียรติทางรายการเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวก่อนละกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณสุธิดานะคะประธานเจ้าที่บริหารจาก SYNEX ค่ะวันนี้ให้เกียรติทางรายการขอบพระคุณมากๆค่ะก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเคยสัมภาษณ์คุณพ่อมาก่อนเมื่อ10 ปีที่แล้วแต่วันนี้มาเป็น CEO แบบ เต็มตัวแล้วทำปัจจุบันนี้ค่ะที่ทำงานอยู่เราเน้นไปในเรื่องอะไรบ้างสำหรับแนวทางในการบริหารแล้วก็ธุรกิจเราทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเราพูดถึงธุรกิจก่อนแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ก็ SYNEX เองจริงๆก็อยู่มา 30 กว่าปีแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสได้เป็น CEO มาก็ 10 กว่าปีแล้วเหมือนกัน 10 ต้นๆปีนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ถามว่า SYNEX ทำอะไรบ้าง SYNEX เนี่ยจริงๆแล้วเราบอกว่าเป็น
อือฮึ
distributor นะคะรายใหญ่คือเราทำสินค้านำเข้าเทคโนโลยีครบวงจรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าในส่วน
ค่ะ
consumer ที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันว่า
อืม
phone โน้ตบุ๊กคือนึกถึง IT ทุกอย่างไปยัง commercial พวก networking นะคะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้เราก็ขยับไปยัง gaming ทำ surveillance คือ solution ที่ใหญ่คือเอาเป็นว่าถ้านึกถึงเทคโนโลยีเนี่ยเราเป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายให้กับ
ค่ะ
ร้านค้าปลีกองค์กรลูกค้าองค์กร
อือฮึ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้น เราไม่ได้มองตัวเองเป็น distributor อันนี้สิ่งที่อยากจะบอกคือว่าเราเนี่ยเราเป็น
ค่ะ
service provider จริงๆแล้วเนี่ยเรามี
อา
services มากมายนะคะ ก็มีทั้งบริการหลังการขาย
ค่ะ อืม
บริการให้ลูกค้าไม่ว่าเป็นลูกค้าองค์กร หรือลูกค้าแบบ end user เองก็ตาม อันนี้สิ่งที่เราเปลี่ยนแปลง
ค่ะ อะฮะ
อันนี้ก็คือว่าในส่วนของธุรกิจนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าพอพูดถึงคำว่าเทคโนโลยีเนี่ยอุตสาหกรรมมันไม่มีขีดจำกัดจริงๆทำให้สินค้าต้องบอกว่าตั้งแต่สมัยตั้งแต่ตัวเองเป็น
ค่ะ
CEO มา 10 กว่าปีที่ผ่านมาสินค้าปรับพอร์ตมาตลอด
อือฮึ
เดิมทีเราเป็น IT จ๋าเลยเหมือนกับนึกถึงโน้ตบุ๊กปรินเตอร์ทุกอย่างได้เป็น solution IT นึกถึงเรา
โซลูชันต่างๆค่ะ
networking อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นเราขยับมาทาง phone
อะฮะ
หลังจากนั้นเราก็ขยับมาเป็นพวกสินค้าที่เป็น gaming มากขึ้น วันนี้เราขยับมาเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์
ค่ะ อือฮึ
นะคะเรื่อง surveillance เองคือเราขยับสินค้าไปหลายๆกลุ่มนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงและ ฉะนั้นแนวทางการบริหารต้องยอมรับว่าแนวทางบริหารเนี่ยก็คือว่าเราอยู่ใน สินค้าที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ย
ค่ะ
เราต้องตื่นตัวตลอดเวลานะคะสิ่งต้อง
อือฮึ
up to date ตลอดเวลากับสิ่งที่สินค้าที่เปลี่ยนไป
อือฮึ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังไม่เปลี่ยนเลยคือว่าเราเชื่อใน
ค่ะ
core value คือคำว่าความไว้วางใจ
อะฮะ
เราอยู่มา 30 กว่าปี สิ่งที่สำคัญที่สุดคือว่าทุกคนไว้วางใจเรา
อือฮึ
คือเวลาทุกคน vendor อยากจะเอาสินค้าเข้ามาก็นึกถึงเรา
ค่ะ
ลูกค้าอยากจะซื้อก็นึกถึงเรา อันนี้คือสิ่งที่เราบอกว่าเราถึงเอาคำว่า trusted by SYNEX ไปในแปะในโลสินค้าที่เราขายว่าผู้บริโภคซื้อแล้วมั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้มีบริการรับประกันหลังการขาย
อะค่ะ ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เป็นอยู่ในองค์กรเราก็เช่นเดียวกัน แล้วก็บริหารในการของเรื่องของความไว้วางใจเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะพอร์ตใหญ่ขึ้นเรามาจับ end user มากขึ้นนะว่าการทำงานให้มีความไว้วางใจมันก็ต้องเรียกได้ว่าแบบมันต้องทำอย่างแบบเข้มข้นมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะในวันนี้เองเราขยายพอร์ตของตัว end user ไปถึงไหนแล้วคะแล้วก็มีแนวทางที่จะขยายพอร์ตเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ
คือจริงๆต้องบอกว่าพอร์ตเราขยายอย่างไม่หยุดยั้งจริงๆนะคะนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราเติบโต
ค่ะ
แล้วเราก็สิ่งที่เป็น
อือฮึ
key หลักสำคัญคือเรา diversify portfolio ของเราด้วยเพราะว่าบางทีเทคโนโลยีมันไม่โตพร้อมกัน
ค่ะ อือฮึ
บางทีเทคโนโลยีนี้ drop อันนี้เติบโตอันนี้นี่คือสิ่งที่ทำให้เราต้องมีความหลากหลายของพอร์ตนะคะ
อือฮึ ค่ะ
อันนี้ก็คือสิ่งที่เรามอง คราวนี้ต้องบอกว่าหลักๆเนี่ยไม่ค่อยเห็นเรา เพราะว่าเราจะเห็นเราเป็นผู้เบื้องหลัง คนที่ติดต่อเราก็จะเป็น
อืม
dealer หรือ vendor เพราะเราไม่ได้มีหน้าร้าน
ค่ะ อือฮึ
เรามีศูนย์ service แล้วก็ศูนย์ service หลายที่เนี่ยเราดูแลให้ vendor จะเห็นว่าเป็นหลายๆศูนย์ service จะเป็นชื่อ vendor เลยแต่จริงๆข้างหลังเนี่ย
อือฮึ
operate by SYNEX นะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย touch point ของเรากับ end user จะไม่ได้เยอะมาก แต่วันนี้
อือฮึ
มันเป็นกระแสที่ end user เริ่มเห็นแล้วว่าเอ้ยถ้าซื้อสินค้าที่มีโลโก้ trusted by SYNEX ในการเคลมในการบริการมันต่างกันยังไง
อือฮึ
เราก็เลยเหมือนจะทำเรื่องของการ
ค่ะ
communication ไปถึง end user มากขึ้น มีแคมเปญไปถึง
อือฮึ
end user มากขึ้น
ค่ะ
ในส่วนของสินค้าเราเนี่ยความหลากหลายของสินค้าตอบโจทย์ของ end user อยู่แล้ว
ค่ะมีอย่างนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยก็คือเรื่องของ
ค่ะ
gaming ซึ่งแบบเรียกว่าว้าววงการเหมือนกันในวันนี้เราทำเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
gaming ทำไปถึงไหนแล้วคะ
คือจริงๆแล้วตอนนี้เราก็ถือว่าเติบโตค่อนข้างเยอะ เพราะว่าจากเดิมทีเราเป็นพวกแบบ
อืม
PC Notebook
ค่ะ
gaming แล้วก็ไป phone ใช่ไหมคะ แล้วเราก็มีในส่วนนั่นคือเหตุผลเดียวที่เรามี เป็น exclusive distributor ให้กับ Razer
นี่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็เลยขยับเป็น Nintendo คราวนี้ก็เป็นคอนโซลแล้วทำให้มันครบเลยคราวนี้
ค่ะ
Nintendo เรามาเป็นแบบเต็มรูปแบบ
อืม
นะคะ เราก็มีทั้งจัดจำหน่ายเกม Switch เอง ซึ่งปีนี้เอง Nintendo น่าจะมีเขาเรียกว่า flagship store ที่เมืองไทย มันก็น่าจะมีสินค้าครบรูปแบบของ
อา
Nintendo เลยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ นอกจากนั้นบอกแล้วว่าเทคโนโลยีเนี่ยคือเดินหน้าไปต้อง up to date ตลอดเรื่องของ
ค่ะ
AI Apple มาทำเรื่องของ AI แบบชัดเจนขนาดนี้ส่งผลดีต่อธุรกิจของเรามากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ จริงๆ ส่งผลดีมาก จริงๆ ไม่ใช่แค่ Apple
ค่ะ
หลายๆ vendor ก็ทำเรื่องนี้คราวนี้วันนี้
ค่ะ
Apple Intelligence ออกมาแล้วนะคะ ก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผลักดันเพราะว่า Apple เองก็มีแฟนของตัวเองนะคะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วมันก็ทำให้ AI เนี่ย เขาเรียกว่าเข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายขึ้นใช้มากขึ้นพอคนเปลี่ยน wave รอบนี้มันก็จะได้มีการใช้ AI มากขึ้นเข้าใจ
อือฮึ
Product มากขึ้นค่ะ
อือฮึเรื่องของ AI อะค่ะคือมันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันยังไม่100%มันค่อยๆขยับแบบใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรามีทีมไหมคะหมายถึงว่าทีมที่แบบ
ค่ะ
R&D ที่จะต้องศึกษาเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเรามีทีม AI ในองค์กรนะคะก็ว่าดูว่า AI เนี่ยจะมาใช้ในองค์กรได้ยังไงบ้างแล้วก็มี Product อะไรที่เป็นเกี่ยวกับ
อือฮึ
AI ซึ่งอันนี้จะมีอีกทีมหนึ่งอยู่แล้วว่าดูว่า Product ที่มาขายทั้ง Solution ได้มากขึ้นอันนี้ก็แยกเป็น2ส่วนทั้งในส่วนของใช้ในองค์กรแล้วก็
อือฮึ
ไว้ขาย Solution ให้กับ ลูกค้าของเราค่ะ
ค่ะคราวนี้มาถึงเรื่องของ SYNEX ที่เกี่ยวข้องกับทันหุ้นบ้างก็คือเรื่องของไตรมาสที่ผ่านมาในไตรมาส1แล้วก็ในไตรมาสถัดไปของเราเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ค่ะ ก็จริงๆอย่างที่บอกว่าไตรมาสหนึ่งแล้วไตรมาสถัดไปเราก็เติบโตจากปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ปีนี้เราก็ตั้งเป้า Double Digit Growth นะคะแล้วเราก็ตั้งเป้ารายได้อยู่ที่
อือฮึ
40,000 ล้าน
อือฮึ
เราค่อนข้างมั่นใจกับเป้าทั้งสองเรื่องเลยคือเป้าครึ่งปีแล้วก็เป้าสิ้นปีค่ะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะในครึ่งปีหลังมีการวางแผนงานไว้ยังไงบ้างคะตอนนี้
จริงๆต้องบอกว่า เราตั้งเป้าครึ่งปีแรกน้อยกว่าครึ่งปีหลังนะคะเพราะว่าปกติแล้ว
อือฮึ
High Season ของ SYNEX จะอยู่ที่ครึ่งปีหลังฉะนั้นสินค้าจะออกค่อนข้างเยอะใน
อะฮะ
Quarter 4 สินค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อือฮึ
phone เองปีนี้เองก็จะมีเรื่องฮาร์ดแวร์ที่เกี่ยวกับเรื่อง
อืม
AI ค่อนข้างเยอะที่จะออกใน
อือฮึ
Quarter 4เราก็เลยต้อง
ค่ะ
ตั้งเป้าเติบโตใน Quarter 4ค่อนข้างเยอะค่ะ
ค่ะอย่างไตรมาส2ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆในธุรกิจเทคโนโลยีมันค่อนข้างเป็น low season แต่ว่าของเราไม่เลยเพราะว่าเราเจอกับเรื่องของการไปทำงานใหญ่ขึ้น end user มากขึ้น
ค่ะ
ไตรมาส2เราพอจะแบบยืนยันให้นักลงทุน
คือ ค่ะไตรมาส2 SYNEX ยังเติบโตนะคะต้องบอกว่าไตรมาส2ยังเติบโตแต่ว่า
อือฮึ อือฮึ
ไตรมาส4น่าจะมีตัวเลขที่ดีขึ้นค่ะ
อือฮึกับเศรษฐกิจบ้างล่ะคะมหภาคตอนนี้ถ้าพูดตามความเป็นจริงคือภาพรวมของธุรกิจเศรษฐกิจไทยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ SYNEX ได้รับผลกระทบไหมคะหรือว่าเราเห็นโอกาสอะไรในเรื่องนี้บ้างไหมอะคะ
ค่ะ คือจริงๆต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจก็ยังไม่ดีมากเท่าไหร่นักนะคะจากปีที่ผ่านมา
อือฮึ ค่ะ
ปีนี้เองก็ยังไม่ได้เห็นแนวโน้มที่จะพลิกฟื้นขึ้นมาเยอะขนาดนั้นแต่ก็ต้องยอมรับว่าสิ่งหนึ่งที่น่าจะเป็นเอื้ออำนวยก็คือว่าเนื่องจากว่าโปรเจกต์ค่อนข้างเยอะนะคะที่ถูกโฮมาตั้งแต่ปีที่แล้วและ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ปีนี้น่าก็จะมีการใน quarter 3ก็น่าจะมีการเริ่มใช้เงิน
อือฮึ
ทางภาครัฐขึ้นมาบ้างนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นภาคเอกชนซะเยอะไม่ค่อยมีเงินทางด้านนี้ฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการลงทุน
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
infrastructure เนี่ยมันก็น่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ค่ะ
ค่ะสัดส่วนของเราล่ะคะในส่วนของภาครัฐภาคเอกชนเรามีการไปทำงานให้แบบกับทางภาครัฐมากน้อยแค่ไหนเหรอคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ทำตรงลูกค้าเราคือ
อือฮึ
SI และเข้างานภาคอีกทีหนึ่งนะคะ
อืม อือฮึ
ก็มีทั้งสองส่วนใกล้ๆกันนะคะแต่ว่าเราผ่าน
อือฮึ
SI อยู่ดี
พอเราแบบก้าวเข้าสู่การที่ขยายพอร์ตงานไปสู่ end user มากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเรื่องของ Social อะค่ะเราสามารถสื่อสารไปหาผู้บริโภคเรามีแนวทางอะไรยังไงบ้างอะคะ
คือจริงๆตอนนี้ทำเรื่องการสื่อสารหาผู้บริโภคจริงๆเราคือทำมาบ้างแหละแต่รอบนี้เราจะทำจริงจังมากขึ้นในหลาย channel เพราะวันนี้ต้องยอมรับว่า
อือฮึ ค่ะ
ใน channel ของ digital platform ทั้งหลายมันมีเยอะมากแล้วก็มีโอกาสที่เข้าถึงผู้บริโภคมากขึ้นแล้วก็ทำเป็นทั้งเหมือน
อืม ค่ะ อือฮึ
ทำฐาน vendor แนะนำตัวสินค้าเองก็มีหรือให้ความรู้ในเชิงเทคโนโลยีก็มีค่ะ
ค่ะ อือฮึคือการขยับครั้งนี้เป็นครั้งที่แบบว่าเรียกได้ว่ามันใหญ่มากๆเลยอะค่ะแต่ว่าเรื่องที่มันจะต้องเกิดขึ้นจริงของธุรกิจคือเรื่องของความยั่งยืน
ค่ะ
ESG เราแบบอยู่มา 30 กว่าปีแล้วแต่ตอนนี้เทรนด์เรื่องของ ESG อะมาแรงมากๆแล้วก็ SYNEX เห็นว่าทำมาอยู่แล้วตอนนี้ทำไปถึงไหนแล้วก็ความคืบหน้าแผนงานในอนาคตเป็นยังไงบ้างคะ
คือจริงๆต้องบอก ESG เราทำมานานละก่อนกระแสนี้อีกเราได้รับรางวัลมาค่อนข้างเยอะต่อเนื่องมาหลายปี
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แล้วเราเองก็ยังทำอย่างต่อเนื่อง แล้ววันนี้เราเห็นก็เรียกว่าอะไรเห็นโอกาสดีกว่า
อืม
เพราะวันนี้ถ้าทุกคนเล็งเห็นในส่วนนี้นะคะอย่างจริงอย่างเช่น อย่างเราเองเนี่ยมาทำเรื่องของตลาด สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ใช้แล้วมาทำรีไซเคิลให้ถูกต้องใช่ไหมนี่ก็เป็นส่วนช่วยหนึ่งในการ
ค่ะ อืม
Impact ในการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปสู่
ค่ะ
มลภาวะในชั้นบรรยากาศของเราวันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเราเองเนี่ยทำเองแล้วก็ใช้เองอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ SYNEX เองใช้ก็พลังงานแสงอาทิตย์อยู่แล้ว
อา
ในออฟฟิศเรา แล้ววันนี้เราก็เล็งเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงธุรกิจเนี้ย
อือฮึ
โอ้ราคาเทคโนโลยีมันดีขึ้นราคาถูกลงทำให้คนใช้ได้ง่ายขึ้นนะคะ
ค่ะ
วันนี้เอง
อืม
SYNEX เองก็เข้ามาขาย solution ที่เขาเรียกว่า ESG มากขึ้นด้วยซ้ำนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า smart เนี่ยมันก็มาช่วยในหลายเรื่องจริงๆ
อือฮึ
เราก็เห็นทั้งทำเองแล้วก็มีโอกาสในการขาย แล้วก็มีโอกาสในการทำกับหลาย ๆ องค์กรนะคะ
ค่ะ
ผลักดันในเรื่องนี้เช่นเดียวกัน ไม่ได้ทำคนเดียวด้วยค่ะ
ค่ะการบริหารงานค่ะคุณสุธิดาทำแบบมันเยอะมากๆแบบนี้เนี่ยขออนุญาตสอบถามไปถึงเรื่องของการบริหารบ้างแนวทางการบริหารงานเราแบบ มาทำงาน10กว่าปีแล้วคือเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลาที่เรียกว่าองค์กรตอนนั้นยังไม่ใหญ่เท่านี้แล้วมันใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะมันมีความยากไงบ้างคะในฐานะของ CEO
คือจริงๆแล้วมันก็มี challenge ทุกๆมิติอยู่แล้วนะคะแต่ว่าก็ดีใจที่องค์กรเติบโตนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ฉะนั้นเนี่ยพอยิ่งองค์กรใหญ่ขึ้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ communication นะคะ
ค่ะ
ว่าทำยังไงให้พนักงานหรือทุกๆคนในองค์กรเนี่ยเข้าใจในเป้าหมาย และขับเคลื่อนไปพร้อมกัน อันนี้ก็คือสิ่งที่ใส่ใจ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ based on อีกเรื่องนึงคือใน culture ตอนที่มาทำก็คือปรับ culture ด้วยเหมือนกัน บอกว่า base culture ของเราคือในเรื่องของความไว้วางใจ
อือฮึ
เราไม่ใช่แค่ให้คนข้างนอกไว้วางใจเรา แต่เราต้องไว้ใจกันเอง
อือฮึ
การไว้ใจกันเป็นทีมเนี่ยมันจะทำให้การที่เราทำงานแล้วไปสู่จุดมุ่งหมายเนี่ย
อือฮึ
ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ Key Success Point อะค่ะในฐานะของ CEO หญิงที่คนจับตามองมากๆอะค่ะเรามองว่าอะไรคือแบบสิ่งที่เป็นแบบแกนหลักของเราในการทำงานเหรอคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยก็แบบที่สรุปเลยเป็น3เรื่องคือการสร้างไว้วางใจให้กับทุก partner ที่อยู่กับเรานะคะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วเราก็ต้องมีเป้าหมายและสื่อสารเป้าหมายของเราให้ชัดเจน
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยเมื่อต่อให้ทุกอย่างชัดเจนแล้วเราจะมีอะไรเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
อือฮึ
เราต้องรู้จักเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวอยู่สม่ำเสมอ อันนี้ก็เป็น 3 อย่างค่ะ
ค่ะ คือธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอยู่แล้วแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในองค์กรก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทุกๆวันเราแบบเรามีการ
ค่ะ
work life balance ชีวิตตัวเองไงบ้างเพราะว่ารู้สึกเหมือนคุณสุธิดาคือทำงานหนักมากๆอันนี้แบบเหมือนบอกให้กับคนที่ทำงานอยู่หรือว่าแม้แต่เป็นรุ่นน้องทางธุรกิจที่จะขึ้นมาในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จริงๆอันนี้เราก็มีการพูดคุยกับพนักงานเหมือนกันนะว่าสิ่งที่เราอยากให้เห็นก็ไม่ได้อยากให้มีทางการทำงานด้านเดียว
ค่ะ
ในองค์กรเราก็มี activities เยอะมากต้องถือว่าเราจัด
อือฮึ
activities ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นกีฬาสีกีฬา หรืออะไรที่มันนอกจากการทำงานมีสมาคมหรือมี activities มีการออกกำลังกายอันนี้ก็เป็นสำคัญส่วนตัวเองเนี่ยเป็นคนเล่นโยคะอยู่แล้ว
อืม ค่ะ อืม อืม
อันนี้มันก็เหมือนกับทุกครั้งที่เราได้เล่นโยคะ มันจะเป็น1ชั่วโมงที่เราเขาเรียกว่า mindfulness นะเราอยู่กับจิตใจ อยู่กับสมองอยู่กับตัวเอง
อืม
มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มันแข็งแรงมากขึ้นในท้ายที่สุดเหมือนกัน
ค่ะ อืม
แล้วก็ค่ะ
อืม ทำงานอย่างเดียวมันไม่ได้จริงๆเนาะในยุคนี้คือแบบเราต้องหาเหมือน
ค่ะ
activity ที่ตัวเองชอบแล้วก็คุณสุธิดาเดินมานันชมหมดเลยว่า หุ่นดีมากคือแบบรักษาสุขภาพทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกได้เป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะวันนี้อยากให้สรุปทิ้งท้ายหน่อยกับนักลงทุนในคิดว่าหลายคนอ่ะสนใจหุ้น SYNEX แต่ว่าก็อาจจะมีเรื่องของความแบบเอ๊ะยังไม่มั่นใจคราวนี้ผู้บริหารมาเองแล้วอยากให้ความมั่นใจกับทางนักลงทุนหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้ววันนี้ SYNEX เองเราก็เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ อย่าง portfolio เราก็ค่อนข้างใหญ่มากขึ้น เราอยู่ในเทรนด์เทคโนโลยีตลอดนะคะ
อืม
เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใน portfolio วันนี้เรากำลังก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งที่เราจะทะลุยอดขายที่เรายังไม่เคยทำมาคือ 40,000 ล้านนะคะ ในส่วนของกำไรเนี่ยเรากำลังปั้นในธุรกิจที่หลายๆส่วนที่เราเห็นว่า portfolio SYNEX เข้ามาใหม่ๆเนี่ยจะเป็นส่วนของการสร้างกำไร เราค่อนข้างมั่นใจว่า
อืม
ในธุรกิจทุกๆวันนี้อุตสาหกรรมในทุกๆวันนี้เทคโนโลยีเป็นบทบาทที่สำคัญนะคะไม่ว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันหรือว่าเทคโนโลยีที่มี
อืม
AI นะคะเป็นส่วนประกอบมันก็จะเป็นอีก wave หนึ่งนะคะที่ทำให้ SYNEX สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณสุธิดามากๆค่ะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเติมในส่วนของ TikTok อาจจะมาถ่ายทิ้งท้ายกันแล้วก็รอติดตามมาได้ในทั้ง TikTok แล้วก็โซเชียลของทางทันหุ้นนะคะทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ